ล่าสุดพี่น้องคะชาวเน็ตตั้งคำถามค่ะแพรวพราวกำลังละเมิดหมายศาลไหมเพราะว่าคนใกล้ชิดแพรวพราวออกมาทำแบบนี้แล้วก็มีพฤติกรรมที่สุ่มเสี่ยงไปกับเรื่องราวที่กำลังเป็นที่จับตามองในตอนนี้นั่นเองพี่น้องคะก่อนอื่นนี้นะคะเราได้อยู่สายนะคะกับทางสาวไอสวัสดีค่ะสาวไอ
สวัสดีค่ะสาวคำพลอย
ค่ะ ค่ะ
อืมที่สาวคำพลอยเกริ่นมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะซึ่งบอกเลยนะว่าตอนนี้มันก็เป็นเป็นประเด็นอีกแล้ว
อืม ใช่ค่ะ
ประเด็นเก่ายังไม่จบไปประเด็นใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วเพราะอย่างที่ว่าเนาะ
อืม
อ่าหมอลำดังอย่างคุณแพรวพราวแสงทองหรือว่าบอสบิ๊กเนี่ยหลังจากที่เลิกลากันไปมันมีประเด็นที่ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยจับตามองทั้งคู่อยู่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านบอสบิ๊กก็ถูกจับตามองทางด้านคุณแพรวพราวก็ถูกจับตามองและล่าสุดพี่น้องคะประเด็นที่ถูกจับตามองเนี่ยก็คือเป็นประเด็นเรื่องลูก
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้หลายๆคนจะรู้แล้วก็ทราบกันดีว่านะคะถ้าย้อนกลับไปรู้สึกว่าจะเป็นปีที่แล้วนะทางด้านบอสบิ๊กเนี่ยได้มีการเรียกร้องสิทธิ์ นะคะการเป็นพ่อที่ถูกต้องตามกฎหมาย ของน้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียวเพราะเพราะตอนที่คุณแพรวพราวแสงทองกับบอสบิ๊กเนี่ยค่ะทุกคนค่ะตอนที่เขาใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยคือเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสสมรสกัน
ค่ะ
แล้วพอมีลูกสิทธิ์มันก็เลยอยู่กับคุณแม่ทั้งหมดและบอสบิ๊กเองตอนนั้นก็คือได้มีการจ้างทนายนู่นนี่นั่นเนาะเพื่อที่จะนะคะเรียกร้องขอสิทธิ์นะคะเป็นพ่อโดยชอบธรรมแล้วก็ดูแลบุตรทั้งคู่จนทั้งคู่ตกลงกันได้แล้วก็ให้สิทธิ์นี้กับคุณพ่อนะคะอย่างบอสบิ๊กและมีข้อตกลงหนึ่งในครั้งนั้นนะคะพี่น้องคะเรื่องลูกก็คือ
อืม
อ่าน้องนาริตะและน้องโตเกียวเนี่ยคือเป็นขวัญใจ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะเป็นขวัญใจในโซเชียลและทุกครั้งที่ถ่ายรูปน้องลงไปในโซเชียลนะคะจะมี เอฟ ซี มาคอมเมนต์นะคะมาดูคลิปและ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์ เอฟ ซี ที่มาดูคลิปเนี่ยมันทำให้เกิดรายได้ทางด้านบอสบิ๊กกับคุณแพรวพราวแสงทองก็เลยมีการตกลงกันว่า ต่อไปเนี้ยใครจะถ่ายรูปลูกเขานะคะทุกคนคะ จะต้องได้รับอนุญาตจากคุณพ่อคุณแม่ และคนที่สามารถถ่ายรูปถ่ายคลิปน้องนาริตะน้องโตเกียวได้ตอนนั้นนะจะมีคุณพ่ออย่างบอสบิ๊กคุณแม่อย่างแพรพราวและนะคะคนเลี้ยงดูอย่างป้าแจ๋ว เพื่อที่นะคะไม่ให้คนอื่นถ่ายคลิปแล้วก็เป็นการ save น้องด้วยนะคะและหลังจากนั้นต่อมานะคะพี่น้องคะได้มีป้าแอนอีกคนหนึ่งที่เข้ามาดูแลน้องทั้งสองคนนะคะช่วยป้าแจ๋วดูแลบอสบิ๊กก็เลยอนุญาตให้อ่ะป้าแอนคนนี้ถ่ายคลิปน้องนาริตะน้องโตเกียวลงโซเชียลได้เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้ อ่ะได้ดูคลิปลูกได้เห็นลูกนะคะผ่านโซเชียลของป้าแอนนั่นเอง ทีนี้นะคะพี่น้องค่ะจากกฎหมายข้อเนี้ยมันเป็นกฎหมายบังคับเลยนะในตอนนั้น
ค่ะ
ศาลได้นะคะเขียนร่างกฎหมายเนี้ยขึ้นมานะว่าใครทำผิดเนี่ยคุณพ่อคุณแม่สามารถเอาผิดได้
อืม
อืมใครถ่ายรูปน้องทั้งสองคนไปลงโซเชียลของตัวเองเนี่ยคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เขาเนี่ยสามารถเอาผิดได้
ค่ะ
ประเด็นเนี้ยมันถูกจุดขึ้นมาอีกทีเพราะมีคนใกล้ชิดคุณแพรวพราวแสงทองถ่ายรูปน้องนาริตะและน้องโตเกียวนะคะลงเฟซส่วนตัวอ่ะเป็นจังใดมาจังใดคะสาวคำพลอย
ค่ะ ก็ได้ไปเจอ อ่า เพจเพจหนึ่งมาเนาะ เป็นเพจดังค่ะ ได้มีการออกมาพูดในประเด็นที่ว่า เออ เนี่ยยังไง เพราะว่าเห็นว่ามีคำสั่งจากหมายศาลที่ว่า เออ มีจะมีแค่ทางคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ป้า อ่า ในการถ่ายคลิป แล้วคนนี้คือใคร ทำไมออกมาทำแบบนี้นั่นเองค่ะ อ่า พร้อมกับข้อความที่ระบุว่า เออ อุ๊ย เนี่ย ได้สิทธิ์แล้วเหรอ เท่าที่จำได้คือมีแม่ มีพ่อ มีป้า และเพิ่มคือป้าเลยอีกหนึ่งคน ละเมิดคำสั่งศาล ประมาณนี้ค่ะ แล้วแฟนคลับได้เห็นก็คือต่างแบบว่า โอ้โห หลายมุมมอง หลายคำพูดกับเรื่องราวนี้นั่นเองเนาะ อืม
อืม
ใช่ค่ะ
อืมคือท่านเนี้ยออกมาแชร์นะคะรูปน้องโตเกียวหลังจากที่มีคนนึงนะคะบุคคลคนนึงที่เป็นคนใกล้ชิดของคุณแพรวพราวแสงทองได้โพสต์รูปน้องโตเกียวลงไป
ค่ะ อืม ค่ะ
และทีนี้นะคะบุคคลท่านนี้ก็คือมีการแชร์นะคะโพสต์ของอีกบุคคลท่านหนึ่ง
ค่ะ
บอกว่านะคะเนี่ยได้สิทธิ์แล้วเหรอเท่าที่จำได้เนี่ยมีแค่คุณพ่อคุณแม่ป้าแอนแล้วก็ป้าแจ๋วเท่านั้นนะที่ได้สิทธิ์นี้
อืม ค่ะ
อืมทำให้ชาวเน็ตก็เข้ามานะคะคอมเมนต์เอ๊ยยังไง
อืม
ละเมิดอีกแล้วเหรอ
ใช่หรืออะไร
เออ
ทำไม หรือว่ารวบรวมหลักฐานเหรอ ทำไมยังไง เออ เนี่ยบางคนว่า เออ เนี่ยละเมิดหลายคนอยู่นะบอก อันนี้คือแบบก็ต้อง ก็ต้องรอดูอะเนาะว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าเรื่องราวนี้คือเหมือนกับว่าไม่จบในการที่แฟนคลับออกมาวิจารณ์ในโพสต์โพสต์นี้เยอะ เยอะเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่ดูมาเนาะ
อืม
บางคนก็คอมเมนต์ยาวเหยียดมากๆเลยกับเรื่องราวนี้ อืม
อืม
ใช่ค่ะ
คือถ้าจำไม่ผิดนะคะทุกคนค่ะในตอนนั้นสาวไอจำได้ว่าเอ่อข้อกฎหมายคือต้องได้รับอนุญาตจากคุณพ่อคุณแม่ถึงจะสามารถถ่ายได้
อืม ค่ะ
ทีเนี้ยข้อกฎหมายตรงเนี้ยอันเนี้ยสาวไอไม่แน่ใจนะคำว่าได้รับอนุญาตจากคุณพ่อคุณแม่คือต้องได้รับทั้งสองฝ่ายทั้งคุณพ่อและคุณแม่ถึงจะถ่ายได้หรือว่าได้รับอนุญาตจากทางด้านคุณแม่เพียงอย่างเดียวก็ถ่ายได้
อืม
ได้รับอนุญาตทางคุณพ่อเพียงอย่างเดียวก็สามารถถ่ายได้
ค่ะ
อันเนี้ยคืออันเนี้ยอันนี้ไม่รู้ข้อกฎหมายนะ เพราะว่าเขาบอกว่าได้รับอนุญาตจากคุณพ่อคุณแม่ถ่ายได้ แต่เราไม่รู้ว่าต้องได้รับอนุญาตจากทั้งคู่พร้อมๆกันทีเดียวอย่างเงี้ยไหมหรือยังไง
อืม
อันนี้ไม่รู้นะคะพี่น้องค่ะก็คืออธิบายให้ทุกคนฟัง เพราะว่าชาวเน็ตเขาสงสัยแหละว่าบุคคลใกล้ชิดคุณแพรวพราวแสงทองคนเนี้ยเออไม่ได้เป็นหนึ่งในสี่คนที่สามารถถ่ายรูปน้องได้ แต่ทำไมถ่ายรูปน้องลงไป
ค่ะ
และสาเหตุที่เขาถ่ายลงไปแบบเนี้ยแล้วเขาเป็นคนใกล้ชิดแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าคุณแพรวพราวแสงทองนะคะ อนุญาตหรือว่าให้สิทธิ์กับบุคคลท่านนี้แล้ว
อืม
อืม แล้วก็มีชาวเน็ตบอกว่าเนี่ยสิทธิ์อยู่ที่พ่อกับแม่เขานะ แต่พ่อเขาไม่เด็ดขาด
อา
เอฟ ซี อย่าอย่างเรานะคะ ก็ได้แต่มองตาปิบๆอืม
อา ใช่ๆ
ถ้าฉันนะคะเป็นพ่อ ถ้าฉันเป็นพ่อนะ เกลียดฉันขนาดนี้ อืม แล้วยังมาหากินกับลูกฉัน
อืม
ฉันจะไล่ฟ้องให้หมด เอ๊ะ
อืม
อืม แต่ทางอีกด้านหนึ่งจะ
บาง ใช่ ค่ะ
จะขออ่านคอมเมนต์ท่านนี้สาวคำพลอยแม่เขาเป็นคนถ่ายลง
ค่ะ
มันเป็นสิทธิ์ของเขาอยากได้ยอดวิวบ่ชอบให้เขามาผิดกัน
อืม
อืม
อืม บางคนได้ไปเจอมาก็บอกว่า ความไม่เด็ดขาดของพ่อทำให้อีกฝ่ายไม่เคยเกรงใจเหยียบย่ำตลอด เนี่ย มันก็จะมีที่ว่าเนาะ สองฝั่งสองฝ่าย คือแบบว่าคอมเมนต์กันไปกันมากับเรื่องราวนี้
อื
อืมอยากให้เอาจริง
ม
อะไร งึดคักคือเฮ็ดแนวนี้ ประมาณนี้ แฟนคลับก็ว่าหลากหลายทางพี่น้องคะ มี สิบ ทางก็ไปเบิด สิบ ทางกับคอมเมนต์แบบนี้ กับคอมเมนต์ที่ได้เห็น ที่ได้อ่านนั่นเอง เออใช่ค่ะ
อืม ก็มีเข้ามาโต้เถียงถ้าพูดถึงเรามาอ่านคอมเมนต์นะคะ ในในโพสต์ของอ่าท่านนี้นะ
ค่ะ
ก็คือมีทั้งแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าเป็นการโต้แย้งกันในโพสต์นี้เนาะบางคนก็แบบว่าเออทางด้านคุณแม่เขาก็คงให้อนุญาตแล้วล่ะเออเราจะเอามาลงทำไมอีกทางด้านหนึ่งก็ว่าเนี่ยบอสบิ๊กไม่เด็ดขาดทำไมไม่จัดการให้มันรู้แล้วรู้รอดบางก็บอกว่าเออน้องโตเกียวน่ารักมากน้องโตเกียวหล่อเหมือนพ่อเออโฟกัสคอมเมนต์แบบนี้จะดีกว่าค่ะพี่น้องคะน้องโตเกียวน่ารัก
อืม ใช่ อืม ใช่ น้องน่ารัก เออ ประมาณนี้เนาะ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ก็นั่นแหละมันก็บ่วาย
น้องน่ารัก
นั่นแหละค่ะพี่น้อง
เออคือบอสบิ๊กหลายว่าสั่น
อืม
อืมเกี่ยวคือพ่อสิ
แม่น ค่ะ ก็คือจั่งว่าแหละ
เอออันนี้คือเรื่องจริง
แม่น แล้ว แล้วทุกวันนี้คือแบบมันบ่วายอีหลีที่สิแบบว่าเพิ่นก็คือจั่งว่าเนาะ ทั้งพ่อและแม่คือเป็นคนที่มีกระแส ยิ่งมีลูกเข้ามาด้วยเนี่ยยิ่ง โอ้โฮ กระแสใหญ่มากมาย คนให้การจ้องมองเยอะเนาะ ไม่ว่าจะทำอะไรคือแบบว่าขนาดแบบว่า
<laughs> อืม
อะ คือจั่งสมมุติว่ามีหมายศาลคำนี้มา แฟนคลับก็คือโยงไปเจาะคำหมายศาลคำน้อยน้อยนั้นเลยว่า เออ มันอย่างงี้ ๆ นะ เหมือนกับว่า ยังไงอะเคลื่อนขยับขยายอะไรก็นี่แหละตามคำตามคำพูดตามหมายตามนั่นตามนี่แฟนคลับเขาเก่งจริงพี่น้องคะแฟนคลับที่แบบว่าจับตาเบิงอะเนาะนับถือใจอีหลีพี่น้องคะ
อืม แฟนคลับแฟนคลับโคนัน
เออแฟนคลับคนนั้นคือแบบนับถือใจมากที่แบบโอ้โหเก่งจริงๆ
ตาแบบตาหูไวตาไวมาก
ค่ะ แมนอื
<laughs> อ่ะเราเองก็จะพยายามติดตามอัปเดตประเด็นต่างๆให้ทุกคนฟังแต่ใดๆคือคลิปนี้นะบอกว่าคืออยากจะบอกว่าอ่าลูกๆของคุณแพรวพราวทั้งสองคนนะลูกๆของคุณแพรวพราวแสงทองหรือว่าบอสบิ๊กเองเนี่ยคือเด็กเขาแบบจริงๆก็อยากแบบว่าคือเราไม่รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกอันนี้ก็คือเราเราตั้งคำถามอาจจะตั้งคำถามได้สำหรับท่านนี้อาจจะตั้งคำถามแหละเนาะ
ม อืม
แต่สำหรับคอมเมนต์ก็อย่าเพิ่งไปคอมเมนต์ต่อว่าหรือคอมเมนต์แรงๆเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่ว่าแหละมันก็เป็นในเรื่องของข้อตกลงระหว่างคนสองคนเราก็ปล่อยให้ทางด้านคุณพ่อเขาเนี่ยออกมาพูดก่อนดีกว่า
ค่ะ อืม
อืมสำหรับประเด็นนี้เขาอาจจะแบ่บเออเขาอาจจะรู้จักข้อกฎหมายดีหรือรู้เหตุและผลที่อีกท่านหนึ่งที่มาโพสต์แบบนี้นะคะที่ได้โพสต์รูปน้องนาริตะหรือว่าน้องโตเกียวเนี่ยพ่อเขาอาจจะรู้เหตุผลเขาก็เลยยังไม่ได้เรียกร้องหรือออกมาพูดอะไรรอให้พ่อเขามาพูดอะไรจะดีกว่านะ
ใช ค่ะ
อ่ะสำหรับมื้อนี้เราทั้งสองคนก็มาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบเพาะกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ